โลก เพื่อนๆ เคยเห็นภาพคลื่นยักษ์ที่โถมเข้าใส่ชายฝั่งไหมครับ นั่นแหละครับสึนามิ มันไม่ใช่แค่คลื่นใหญ่ธรรมดา แต่เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงทำลายล้างชีวิตและทรัพย์สินอย่างมหาศาล วันนี้พวกเราจะมาเจาะลึกกันว่าเจ้าคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะดำดิ่งสู่โลกแห่งวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้ทุกคนต้องร้องว้าว
โลก แล้วทำไมบางทีแผ่นดินไหวที่รุนแรงกว่า กลับไม่ทำให้เกิดสึนามิ หรือบางทีสึนามิกลับเกิดขึ้นไกลจากจุดที่เกิดแผ่นดินไหวมากๆ เตรียมสมองของคุณให้พร้อม เพราะความลับกำลังจะถูกเปิดเผย
เอาละครับ หัวใจสำคัญของการเกิดสึนามิคือ การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกใต้น้ำ ส่วนใหญ่เกิดจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ใต้มหาสมุทร เมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้น มันจะดันน้ำทะเลขึ้นหรือลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการกระเพื่อมของน้ำ เหมือนเวลาเราโยนหินลงในสระน้ำนั่นแหละครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ใหญ่กว่ามากๆมากๆมากๆ
โลก แต่ไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวเท่านั้นที่เป็นตัวการ ภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำ ดินถล่มขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งอุกกาบาตพุ่งชนโลก ก็สามารถก่อให้เกิดสึนามิได้เช่นกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วแผ่นดินไหวก็ยังคงเป็นสาเหตุหลักครับ
โลกสึนามิในทะเลลึกเนี่ยอาจจะดูเหมือนแค่คลื่นเล็กๆ ที่สูงไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำแต่ความเร็วของมันนี่สิ เร็วเท่าเครื่องบินเจ็ตเลยนะครับ พอเคลื่อนที่เข้าใกล้ชายฝั่ง ความเร็วจะลดลง แต่ความสูงจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล กลายเป็นกำแพงน้ำขนาดยักษ์ที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง โลก แล้วเราจะรับมือกับสึนามิได้ยังไง ระบบเตือนภัยสึนามิ Tsunami Warning System คือพระเอกของเรา มันทำงานโดยการตรวจจับแผ่นดินไหว และวัดการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล หากพบว่ามีโอกาสเกิดสึนามิ ระบบจะส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังพื้นที่เสี่ยง ทำให้ผู้คนมีเวลาอพยพขึ้นที่สูงได้ทันท่วงที โลก การสร้างกำแพงกันคลื่น การปลูกป่าชายเลน ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยลดความรุนแรงของสึนามิได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้และความเข้าใจ เมื่อเรารู้ว่าสึนามิคืออะไร เกิดจากอะไร และเราควรทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุ เราก็สามารถปกป้องตัวเอง และคนที่เรารักได้ครับ
โลก เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ พวกเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า คลื่นยักษ์สึนามิไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆ แต่มันมีสาเหตุ มีกลไกที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง สึนามิเป็นภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงก็จริง แต่ด้วยวิทยาศาสตร์ ความรู้ และความร่วมมือ เราก็สามารถลดผลกระทบของมันได้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับสึนามิมากขึ้นนะครับ และอย่าลืมติดตามพวกเราในตอนต่อไป ที่เราจะไปสำรวจปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งอื่น ๆ กันอีก